นักข่าวได้ถามเนี่ยนะคะว่าวันที่ 21 สิงหาคมนี้ท่านนายกอะค่ะจะเข้าไต่สวนด้วยตัวเองหรือเปล่า เจอท่านนายกรัฐมนตรีไหมคะ
ท่านนายกแพทองธารเนี่ยผมไม่ได้เจอ
ค่ะ
คือมันก็เจอยากนะ คุณต้องเข้าใจว่าผมไม่ใช่สสนะเพราะฉะนั้นเนี่ยผมจะไปเข้านอกออก ในสภาผู้แทนราษฎรมันไม่ได้
ค่ะ
เขาก็มีต้องไปตามทางที่เราเป็นคนนอกนะถึงแม้ว่าจะเป็นกรรมาธิการก็ขึ้นไปนั่งบนในที่รัฐมนตรีเขานั่งไอ้ตรงข้างบนน่ะข้างๆที่เป็นแถวที่อยู่ข้างบนน่ะก็ไอ้นั้นน่ะเขาให้ไป
ค่ะ
แต่ว่ามันจะมีช่องทางที่มันไปต่างหากอ่ะมันไม่ได้แบบว่าเหมือนสสเขาอะไรอย่างเงี้ยก็ไม่ได้เจอ
อ๋อ นึกว่าได้เจอกันพอเจอแล้วก็เลยจะถามอาจารย์ว่าเอออาจารย์เห็นสีหน้าแววตาหรือว่าท่วงท่าท่าทีของท่านนายกบ้างหรือเปลี่า
อ๋อ เด๋ยวจะหาโอกาสเจอเนี่ยอย่างเวลาท่านมาท่านก็จะเข้าตึกหน้าไง
ค่ะ
ตึกที่เป็นที่จอดรถอ่ะแล้วก็ขึ้นไปข้างบนมันก็จะมีลิฟต์ขึ้นไปที่ชั้น4ชั้น6อะไรเนี่ยที่เขาเป็นห้องรับรองอะไรพวกนี้นะผมก็ไม่รู้ว่าอยู่ตรงไหนล่ะ
อืม ค่ะ ที่ถามแบบนี้ไม่ใช่อะไรอะค่ะเพราะว่าช่วงนี้นักข่าวเวลาที่จะขอสัมภาษณ์ท่านนายกรัฐมนตรีแพทองธารเนี่ยนะคะท่านไม่ค่อยได้ให้สัมภาษณ์อะไรแล้วก็สงวนท่าที
โอเคอย่างวันนี้
ค่ะ
ผมว่านักข่าวคงพยายามถามอ่ะ
ค่ะ
ใช่ไหมถามว่า
ถามในประเด็นร้อนนั่นแหละค่ะที่ศาลรัฐธรรมนูญที่จะวินิจฉัยในวันที่
นัด
29 สิงหาคมอะค่ะกรณีคลิปเสียงที่ท่านคุยกับสมเด็จฮุนเซนทีนี้ค่ะนักข่าวก็ได้ถามเนี่ยนะคะว่าวันที่ 21 สิงหาคมนี้ท่านนายกอะค่ะ จะเข้าไต่สวนด้วยตัวเองหรือเปล่า แล้วพอจะให้ความมั่นใจกับประชาชนได้หรือไม่ว่าจะอยู่ถึงนาทีสุดท้ายของการเป็นนายกรัฐมนตรี คุณแพทองธารบอกคือท่านยิ้มมาหาอาจารย์แล้วก็ตอบเพียงว่า 21 เป็นวันเกิดพอดีค่ะ
21 สิงหาเป็นวันเกิดพอดี
ใช่